สวัสดีค่ะ พบกับ KRzone กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีมินิซีรีส์แนวรักโรแมนติกกับเรื่อง Her Lovely Heels เรื่องราวของจีซูที่ไปตกหลุมรักหนุ่มหน้านิ่งที่ขายรองเท้าส้นสูงให้กับเธอ จนวันหนึ่ง โชคชะตานำพาให้ทั้งคู่ได้มาพบกันอีกครั้ง และรักแรกพบของเธอที่มาพร้อมกับรองเท้าส้นสูงคู่ใจ จะเป็นไปได้หรือไม่ เราไปชมสปอยเรื่องนี้กันเลยค่ะ จีฮูนางเอกของเรื่อง เธอใส่รองเท้าคู่ใจไปที่หน้าร้านขายรองเท้า เธอยืนนึกถึงเรื่องราวเมื่อปีที่แล้ว ที่ได้เจอกับชายหนุ่ม พนักงานร้านขายรองเท้าแห่งนี้ เขาสวมรองเท้าให้เธอลองอย่างตั้งใจ และก่อนกลับเขายังเป็นห่วงเธอ ให้พลาสเตอร์ยามา พอรู้ว่าเธอใส่รองเท้าส้นสูงเป็นครั้งแรก มันเป็นความประทับใจ จนเรียกได้ว่า เธอตกหลุมรักเขาเข้าแล้ว จน2-3 วันต่อมา เธอกลับมาที่ร้านรองเท้านี้อีกครั้ง แต่ก็ไม่เจอเขาอีกเลย จนหลายเดือนผ่านไป เธอไปเป็นพนักงานใหม่ บริษัทเครื่องหนังแห่งหนึ่ง และโชคชะตาก็พาให้เธอได้พบกับชายคนนั้นอีกครั้ง เธออึ้งไปจนหลุดปากเรียกเขาว่านายพาสเตอร์ออกมา และเธอเพิ่งรู้ว่าเขาไม่ใช่พนักงานขายรองเท้า แต่เขาก็คือแทซู นักวิจัยการตลาด เธอได้ทำงานร่วมกับเขาในฐานะลูกน้อง แน่นอนว่าเธอปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก หลังจากทำงานได้3 เดือนตอนนี้เธอแอบชอบเขาอยู่เต็มหัวใจ และสวมรองเท้าคู่ใจ เดินตามเขาอยู่หลายครั้ง จนวันนี้ระหว่างที่เธอกำลังนึกถึงแต่พระเอก ในห้องประชุม เธอได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ช่วยของพระเอก จากนั้นเพื่อนของพระเอกก็บอกกับเขาว่า ไม่รู้หรอว่าจีฮูชอบเขา เธอก็น่ารักดีให้ทำดีกับเธอหน่อย แต่พระเอกก็บอกว่าเขาไม่ได้สนใจพนักงานหญิงในบริษัทแห่งนี้ จนเพื่อนต่อว่าเขาว่าเขาไม่เคยสนใจผู้หญิงที่ชอบเขาเลย เขาบอกว่าในเมื่อไม่คิดจะคบและจะตีซี้ไปทำไมกัน จนเพื่อนเตือนสติว่าเขาอายุ 28 ปีแล้ว ต้องมองหาผู้หญิงไว้แต่งงานบ้าง แต่เขากลับคิดว่าความรักเมื่อถึงเวลาเดี๋ยวมันก็มาเอง ส่วนนางเอกก็ไปปรึกษาเพื่อนเรื่องที่ชอบพระเอก เพื่อนก็เลยบอกว่าให้ลองสารภาพกับเขาไปเลยก็ได้ แต่เธอก็กลัวจะเจ็บปวดเหมือนกับความรักครั้งเก่า และก็เดินกลับออฟฟิศไป ซึ่งพระเอกนั่งอยู่แถวนั้น และได้ยินสิ่งที่นางเอกพูด จากนั้นพระเอกก็มาบีบแตรเรียกนางเอกขึ้นรถ แต่ผู้จัดการสาวมันหัวหน้าของนางเอกเดินไปหาเขา และขอติดรถไปลงข้างหน้า นางเอกมองเธอที่เธอทั้งสวย เซ็กซี่แล้วก็ดูมั่นใจมากๆ เธอยืนนิ่งจนพระเอกต้องเรียกเธอขึ้นรถ และผู้จัดการก็ดูจะสนิทสนมกับพระเอกเป็นอย่างมาก และแซวเขาว่าเขาน่าจะแต่งงานมีลูกสาวได้แล้ว แถมหันมาบอกกับนางเอกว่าตัวเธอคบอยู่กับพระเอก นางเอกถามว่ามันจริงเหรอ จนพระเอกต้องแก้ตัวไปว่ามันไม่ใช่ และหลังจากที่ผู้จัดการลงจากรถไป นางเอกได้แต่นั่งเงียบๆอยู่ในรถ พระเอกก็สังเกตเธออยู่เหมือนกัน และนึกถึงคำเพื่อนที่บอกให้สนใจนางเอกหน่อย เธอก็ดูน่ารักดี และนึกถึงคำที่นางเอกบอกกับเพื่อนว่า เธอกลัวที่จะเจ็บปวดกับความรักอีก แล้วนางเอกก็คิดจะบอกชอบพระเอกขึ้นมา แต่เขาหักพวงมาลัยกับรถพอดี จนเหวี่ยงตัวเธอติดกับประตูรถไป เธอเลยพลาดโอกาสที่จะบอกชอบเขาออกไป จากนั้นก็ไปดูงานในห้างสรรพสินค้าและถ่ายรูปสินค้ากัน จนเธอมารอเขาคุยกับลูกค้าอยู่ข้างนอก แต่รองเท้าดันไปติดกับร่องพื้น พยายามดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออกสักที จนพระเอกมาเจอเขา เขาจะช่วยดึงให้ แต่เธอก็รีบดึงเองจนหลุด แล้วรองเท้าก็กระแทกเข้าดังจมูกเขาอย่างจัง เธอนอนหงายเงิบอยู่บนพื้นด้วยความอับอาย พระเอกก็รีบมาดูเธอ เธอรีบลุกขึ้นมา ก็เห็นว่าดั้งจมูกเขาแดงๆ แล้วเธอก็เอามือไปแตะด้วยความเป็นห่วง พระเอกก็เห็นว่ามือเธอนั้นเลือดออก และดูเป็นห่วงเธอมาก เธอบอกว่าเธอไม่เป็นอะไร เธอมีพลาสเตอร์ยาแล้ว และลุกออกไปยืนอยู่คนเดียว จนมีกลุ่มคนกำลังเดินมาทางนี้ แต่พระเอกเห็นว่ากระโปรงของเธอนั้นขาดอยู่ ก็เลยเข้าไปโอบเธอจากด้านหลัง เอาเสื้อคลุมปิดกระโปรงให้กับเธอ เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะได้มีรักแท้ เพราะรองเท้าอีกแล้ว ที่ทำให้เธอเหมือนได้เข้าใกล้คนที่เธอรักอีกก้าวหนึ่ง หลังจากนั้นนางเอกเอารองเท้าไปซ่อม และพระเอกก็ซื้อชุดกับรองเท้าคู่ใหม่มาให้ นางเอกก็แปลกใจที่เขารู้ไซส์รองเท้าของเธอด้วย พระเอกก็อึกอักเล็กน้อย แล้วก็บอกว่าเห็นเมื่อกี้นี้ ซึ่งความจริง พระเอกก็ดูใส่ใจเธอไม่น้อย จากนั้นทั้งคู่ก็ไปกินข้าวมื้อเย็นกับผู้จัดการแล้วก็ลูกค้า และหนึ่งในลูกค้าก็คือยองโฮ ซึ่งเป็นแฟนเก่าของนางเอก เธอพยายามเก็บความรู้สึกเอาไว้ แล้วก็ดื่มไปหลายแก้ว จนผู้จัดการสังเกตเห็นว่ายองโฮดูสนิทสนมกับนางเอก แต่ยองโฮก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัย และนางเอกก็ดื่มไปเยอะซะจนเริ่มเมา พระเอกก็เลยทักขึ้นมา นางเอกก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน ยองโฮก็ตามนางเอกไปอีกคน ตอนนี้พระเอกเริ่มใส่ใจนางเอกอย่างเห็นได้ชัด นางเอกก็ออกมาข้างนอกด้วยอาการมึนเมา ยองโฮมาวอแวกับเธอ แต่เธอก็ไม่อยากจะยุ่งด้วย ในขณะนั้นเองที่พระเอกก็ออกมาคุยโทรศัพท์เช่นกัน และเห็นว่านางเอกไม่อยากจะยุ่งกับผู้ชายคนนั้น เขาจึงเดินเข้ามาหาเธอ แล้วก็ก้มผูกเชือกรองเท้าให้กับเธอ และอ้างว่ากำลังตามหานางเอก เพราะว่าหัวหน้าสั่งให้กลับออฟฟิศ แล้วเขาก็จูงมือเธอออกจากตรงนั้นไป พาเธอเดินข้ามถนน นางเอกเดินเซเซเพราะความเมา แต่จำได้ว่านี่ไม่ใช่ทางไปออฟฟิศ และเธอก็มีความสุขกับการโดนจับมือมากๆ จนเธอหยุดนิ่ง แล้วเขาก็หันมาดูเธอ เธอจึงสารภาพออกไปว่า เธอชอบพระเอก ชอบเขามากจริงๆ แล้วเธอก็เมาจนล้มพับไป รู้สึกตัวอีกทีก็อยู่บนเตียงกับชายหนุ่ม เขาช่างอ่อนโยน เธอพยายามมองหน้าเขา แต่ว่ามันกลับกลายเป็นเหมือนฝัน แต่เธอก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน เลยดีดตัวลุกจากที่นอน ก็เลยได้เห็นว่าที่นี่เป็นห้องของพระเอก และตอนนี้เธออยู่ในห้องของพระเอกจริงๆ เธอรีบคว้าเสื้อมาใส่ จนพระเอกได้ยินเสียง ก็เลยตะโกนถามว่าตื่นแล้วเหรอ เขากำลังทำอาหารแก้แห้งให้เธออยู่ เธอออกมาพร้อมกับความอับอาย เพราะนึกได้ว่าทั้งสารภาพว่าชอบเขาไปแล้ว และเขายังให้เธอขี่หลัง แล้วเธอยังอาเจียนใส่เขาอีกด้วย พอกินเสร็จ เธอก็รีบกลับ พระเอกยังตามมาหน้าลิฟต์บอกว่าจะไปส่งเธอที่บ้าน แต่เธอก็ไม่เอาเพราะว่าความอับอาย จากนั้นเธอก็ไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าเขาต้องสนใจเธอเหมือนกัน ไม่งั้นเขาไม่ดูแลเธอดีแบบนั้นหรอก นางเอกก็บอกว่าที่พระเอกทำไปคงจะเป็นมารยาทมากกว่า ใครที่ไหนจะปล่อยให้นอนที่หนาวๆล่ะ แล้วเธอก็บอกว่าเธอเจอแฟนเก่าด้วย ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดี ที่จะต้องร่วมงานกับเขา ส่วนพระเอกก็อยากจะคุยกับนางเอก ก็เลยหาเรื่องจะส่งข้อความไปหา แต่แล้วเขาก็เปลี่ยนใจลบข้อความทิ้งไปทั้งหมดจนเช้าวันต่อมานางเอกก็เห็นพระเอกอยู่หน้าลิฟต์ เธอก็กะจะหนีหน้า แต่ผู้จัดการก็มาชวนเธอไปด้วยกัน แต่พอตอนเข้าลิฟต์ ผู้จัดการก็รับโทรศัพท์ แล้วทิ้งพระเอกนางเอกให้ไปด้วยกันสองคน พระเอกก็ได้โอกาสเอายาให้เธอทาแผลที่มือ หลังจากนั้นพระเอกก็เห็นนางเอกอยู่กับยองโฮ และเขาก็ดูจะสนใจเธอ จนผู้จัดการเรียกพระเอกไปถามตรงๆว่าสนใจนางเอกอยู่หรือเปล่า เพราะว่าพักนี้เห็นสายตาของเขามองแต่นางเอก ซึ่งเธอก็รู้อยู่แล้วว่านางเอกชอบเขาอยู่ แต่อยากให้แน่ใจว่าพระเอกชอบนางเอกหรือไม่ ซึ่งพระเอกก็รีบปฏิเสธทันที เขาบอกว่าเขาไม่สนใจที่จะเดทกับนางเอกอยู่แล้ว ผู้จัดการก็ยังย้ำว่าเขาแน่ใจใช่ไหม เพราะถ้าข่าวลือแพร่ออกไป มันจะไม่ดีสำหรับนางเอกที่เป็นพนักงานใหม่ พระเอกก็บอกว่าเข้าใจดีและตัดบทชวนไปทำงานกันต่อ แต่ยองโฮก็ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด และดูจะหึงหวงนางเอกอยู่ ก็เลยนัดนางเอกไปคุยด้วย ซึ่งนางเอกก็พยายามตัดสัมพันธ์ด้วยการบอกว่าเธอมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ยองโฮถามว่าเป็นพระเอกใช่ไหม เธอรู้หรือเปล่าว่าพระเอกเป็นคนยังไง เขาได้ยินพระเอกพูดชัดเจนว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะเดทกับเธอนางเอกก็บีบมือราวกับเสียความรู้สึกกับพระเอก แล้วถามว่ามาบอกเธอเรื่องนี้ทำไม ยองโฮบอกว่าเพราะว่าพระเอกไม่ใช่คนดีอย่างที่เธอคิด เขาแค่ปั่นหัวเธอเล่นๆ นางเอกก็บอกว่าเลิกห่วง แล้วก็เลิกยุ่งกับเธอสักทีเถอะ แล้วก็กลับออกไป แล้วยองโฮก็ตามมาขอโทษเธอสำหรับความเจ็บปวดในอดีต เขาเสียใจจนถึงตอนนี้ แล้วก็บอกว่าเขาเลิกกับแฟนสาวแล้ว ขอให้กลับมาหาเขาเถอะ นางเอกก็บอกว่าเธอไม่ได้ชอบเขาแล้ว แถมเธอยังจำสิ่งที่เขาทำกับเธอเมื่อ2 ปีก่อนได้เป็นอย่างดี แล้วพระเอกก็เข้ามาเห็นทั้งคู่ แล้วถามว่ามีอะไรกัน ยองโฮก็บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาต้องเคลียร์ พระเอกก็ดูจะไม่เชื่อ แล้วก็ถามว่าดูมีเรื่องส่วนตัวเยอะกันจังนะ นางเอกก็เลยอ้างว่าจะต้องไปทำงานต่อและจะกลับออฟฟิศ พระเอกรีบคว้ามือเธอจะพาเธอกลับไป แต่ยองโฮก็ไม่ยอมคว้ามือเธออีกข้างเช่นกัน ตอนนี้เกิดศึกชิงนางกันกลางถนนซะแล้ว แต่พระเอกก็กระชากเธอไปจนได้ หลังจากนั้นนางเอกก็ไม่อยากให้พระเอกรู้ว่ายองโฮเป็นแฟนเก่าของเธอ ก็เลยบอกว่าเป็นแค่เพื่อนกัน พระเอกบอกว่าเขาไม่ต้องการคำอธิบาย เธอเลยขอโทษที่กวนใจเขา เขากลับขอเธอว่าอย่าร้องไห้ต่อหน้าผู้ชายคนนั้นอีก นางเอกรู้สึกได้ว่าเขาเป็นคนดี แต่คำพูดของยองโฮที่ว่าพระเอกมาปั่นหัวเธอเล่น มันก็แวบเข้ามาในหัวเธอทำให้เธอสับสนอีกครั้ง เธอรีบขอตัวกลับ พระเอกบอกว่าจะไปส่งเธอที่บ้านเอง แต่เธอก็ไม่เอา จนพระเอกก็เริ่มสงสัยว่าเธอเป็นอะไรไปพอเธอกลับมา เธอก็ดูมีอาการไม่ค่อยสบาย แต่เพื่อนก็มาตามเธอไปเจอกับคนคนหนึ่ง เธอออกมาก็ได้เจอกับพระเอก เขาดูเป็นห่วงเธอมาก แล้วก็เอายาแก้หวัดมาให้ และเขาก็ชวนเธอไปถ่ายรูปกันในวันหยุดนี้อีกด้วย ซึ่งนางเอกก็ไม่ปฏิเสธ หลังจากนั้นพวกเขาก็ไปถ่ายรูปกัน ไปออกเดท จนดึกดื่น อดหลับอดนอน พอตอนไปทำงานถึงขั้นแอบหาวกันสองคนแล้วพวกเขาก็ยังไปเที่ยวกันอยู่หลายครั้ง และชัดเจนว่าทั้งคู่ดูมีคลื่นหัวใจเดียวกันแล้ว คอยส่งข้อความหากัน คุยโทรศัพท์ ดูเป็นห่วงเป็นใย จนวันนี้นางเอกบอกกับเขาว่า เธออยากจะออกไปซื้อไอติม แต่พระเอกก็ห้ามเอาไว้ เธอก็ยอมเชื่อฟัง และจะไปอาบน้ำนอน แต่ก็มีโทรศัพท์จากแฟนสาวของยองโฮ โทรมาถามเธอว่าอยู่กับยองโฮหรือเปล่า เธอก็ปฏิเสธ แล้วก็รีบวางสายไป แต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงของตกแต่งอยู่ข้างนอกบ้าน เธอออกมาดูก็เห็นยองโฮที่เมาแอกำลังเรียกหาเธอ เธอไม่อยากจะสนใจสะบัดมือเขาทิ้ง และไล่ให้เขากลับไป แต่ดันไปเห็นมือเขาที่เป็นแผล เธอก็รีบวิ่งเหยียบเศษแก้ว ไปหยิบยาทำแผลให้กับเขา โดยไม่ห่วงตัวเองเลยว่าเท้าของตัวเองก็โดนแก้วบาด พอทำแผลเสร็จ ยองโฮก็บอกว่าทุกอย่างที่ผ่านมามันก็คือความผิดพลาด เขาก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกัน นางเอกก็เริ่มร้องไห้และในระหว่างนั้น พระเอกก็ไปซื้อไอติมจะมาให้นางเอกที่บ้าน พระเอกก็พยายามโทรหานางเอก แต่เธอก็ไม่รับสาย แล้วเธอก็ส่งข้อความไปหาแฟนสาวของยองโฮ ให้มารับยองโฮกลับไป แต่เขายังอ้างว่าเขาเลิกกับแฟนสาวไปแล้ว นางเอกก็บอกว่าแฟนสาวของเขาโทรหาเธอก่อนที่เขาจะมาที่นี่เสียอีก ยองโฮก็เลยโทรไปหาแฟนสาว บอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับเอง แล้วแฟนสาวก็มาถึงที่นี่พอดี แล้วปรีเข้ามาตบนางเอก พร้อมกับด่าทอนางเอก นางเอกก็ไม่ทนอีกต่อไป ตบหน้าแฟนสาวกลับ แล้วพูดสวนไปว่า เธอไม่ได้เป็นคนแทรกกลางระหว่างใคร แล้วพวกเธอก็คือคนที่สร้างปัญหาให้ต่างหาก แฟนสาวก็ต่อว่านางเอกว่าเธอยังลืมยองโฮไม่ได้ต่างหาก นางเอกก็บอกว่า เธอก็เคยคิดว่าเธออยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มียองโฮ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่อีกแล้ว เธอมีคนที่เธอชอบ แล้วก็ชอบเธอด้วย เลิกมาปั่นป่วนประสาท แล้วกลับไปจัดการปัญหาของตัวเองกันซะ แฟนสาวก็ยังหาเรื่องนางเอกที่มาทำแผลให้กับยองโฮ แล้วพระเอกก็ส่งเสียงมาว่าพวกเธอทำอะไรกัน ทั้งหมดก็หันไปดูพระเอก เขาเดินมาต่อว่ายองโฮกับแฟนสาวว่าเป็นพวกหยาบคาย นิสัยเหมือนกันทั้งคู่ นางเอกก็ห้ามเขาเอาไว้ แต่เขาก็ไม่ฟัง พระเอกก็ว่าพวกนั้นว่ามีปัญหากันเอง แล้วยังมาสร้างเรื่องทำให้นางเอกต้องเจ็บปวด แฟนสาวถามพระเอกว่าเขาเป็นแฟนของนางเอกเหรอ เคยรู้บ้างไหมว่านางเอกชอบยองโฮขนาดไหน พระเอกก็บอกว่าเขาไม่สนใจอดีตของนางเอก เรื่องอื่นเขาไม่รู้ เขารู้แค่ว่าเขาชอบนางเอกมากแค่ไหน พระเอกก็สั่งให้ยองโฮไปจัดการกับแฟนสาวด้วย ถ้าไม่ชอบเธอก็รีบเลิกกันไปซะ แล้วก็เลิกก่อความวุ่นวายได้แล้ว สิ่งที่ผู้คนทำมันน่าสมเพช แล้วทั้งสองก็รีบกลับไปแทบไม่ทัน จากนั้นพระเอกก็เห็นเลือดที่เท้าของนางเอก ก็เลยต่อว่าเธอที่เธอไม่ห่วงใยตัวเอง และพาไปทำแผลให้ นางเอกขอโทษพระเอกที่เขาต้องมาเห็นด้านนี้ของเธอ พระเอกถามว่ารู้ไหมว่าเขารู้สึกยังไง เขาโกรธมากๆ แต่ก็ยังโกรธเธอไม่ลง แล้วเขาก็พูดกับเธอว่า เขารู้ดีว่านางเอกชอบเขามากแค่ไหน เขาถึงอยากจะลองคบกับเธอ แต่หลังจากที่เห็นเหตุการณ์ ก็พอจะรู้ว่าเธอเคยชอบยองโฮมากแค่ไหน นางเอกก็รีบบอกว่ามันไม่ใช่อย่างที่เขาคิด แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะขอร้องให้เธอลืมแฟนเก่า แต่เขายังอยากจะบอกกับเธอว่าในเมื่อเธอเดทกับเขาแล้ว เธออาจจะต้องเจ็บปวดเหมือนกับรักครั้งเก่าก็ได้ แล้วนางเอกก็น่าเจือนๆไป แล้วก็ได้แต่ร้องไห้ หลังจากนั้นพระเอกก็กลับไปดื่มเหล้าที่บ้าน และรู้สึกเครียดกับเรื่องนี้เหมือนกัน วันต่อมาพระเอกไปทำงานข้างนอกกับผู้จัดการ และกำลังจะกลับออฟฟิศ แต่ผู้จัดการก็ชวนเขาไปกินข้าวเย็นก่อน เธอบอกว่าเธอเหงา ขอให้ไปกันแค่แป๊บเดียวเอง จนพระเอกยอมไป แล้วคุยเล่นกันไปคุยเล่นกันมา แล้วผู้จัดการก็บอกว่าหัวใจของเธอเต้นแรงเพราะว่าพระเอก ตอนนี้เขาก็เริ่มยิ้มไม่ค่อยออก ผู้จัดการก็บอกว่าเธอเคยคิดว่าเขาคือเพื่อน คือน้องชาย แต่เขากลับกลายเป็นผู้ชายที่แสนดีและเซ็กซี่ที่สุด เธอชอบเขามากจริงๆ และเธอก็ขอเขาแต่งงาน เขาก็อึ้งไป ไม่คิดว่าจะมาขอกันดื้อๆแบบนี้ แต่ก็ถามผู้จัดการว่าทำไมอยากจะแต่งงานกับเขา เธอก็บอกว่าเพราะว่าเรารู้จักกันและกันดี อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ในบรรดาคนที่เธอเคยคบมา เธอก็อยากใช้ชีวิตกับเขามากที่สุด พระเอกก็เลยบอกว่าคิดกับเธอเหมือนพี่สาวคนหนึ่งเท่านั้น แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ ยังขอให้เขาเก็บไปคิดก่อน ลองมองเธอให้เป็นมากกว่าพี่สาวจะได้ไหม เขาก็บอกทันทีว่ายังไงก็ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้ และเขาจะคิดว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้จากปากเธอ และก็ลุกออกไปทันที และเขาก็ลืมโทรศัพท์เอาไว้ เธอก็รีบเอาไปคืนให้ แต่ก็ตามไปไม่ทัน ส่วนนางเอกก็ยังคงรออยู่ที่ออฟฟิศ และก็ร้องไห้เสียใจ คิดว่าพระเอกคงไม่สนใจเธออีกแล้ว แล้วเขาก็มาหานางเอก จับมือเธอ แล้วก็ต่อว่าเธอว่ามารอที่หนาวๆแบบนี้ได้ยังไง จะรอทั้งคืนเลยเหรอ เธอก็รีบบอกว่าเมื่อวานที่เขาพูดว่า เธออาจจะต้องเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้ ไม่ว่ายังไง เธอก็จะขอชอบเขาเหมือนเดิม เธอชอบเขามากจริงๆ พอพูดจบ เธอก็เดินออกไป พระเอกก็ได้แต่ยืนนิ่งๆ คิดอะไรสักอย่าง แล้วก็เรียกเธอเอาไว้ เธอค่อยๆหันมาหาเขา แล้วเขาก็เข้าไปสวมกอดเธอ บอกขอโทษ ระหว่างนั้นผู้จัดการก็มาเห็นทั้งคู่ยืนกอดกัน เธอกำโทรศัพท์ที่จะมาคืนพระเอกด้วยความโกรธแค้น พอนางเอกกลับมาถึงบ้านก็หน้าตาหลั่นล้าดีใจกับเพื่อน ส่วนพระเอกก็กลับบ้านไปก่อนจะขึ้นห้อง ผู้จัดการก็มาฝากโทรศัพท์ไว้ที่นิติ และส่งข้อความบอกไว้ว่ามาทำเรื่องของเราให้ชัดเจนกันเถอะ แล้วพระเอกก็มีเรื่องให้ต้องหนักใจขึ้นอีกแล้ว วันต่อมานางเอกก็มาทำงานด้วยความสดใส แต่เธอก็เริ่มตังหงิดตังหงิดเมื่อเห็นผู้จัดการกับพระเอกดูสนิทสนมกันเกินเบอร์ และตอนพักเที่ยง นางเอกก็ยังได้ยินพนักงานลือกันว่า พระเอกกับผู้จัดการกำลังคบกันอยู่ นางเอกก็ฟังแล้วก็คิดตาม เพราะดูแล้วก็เข้าเขาอยู่เหมือนกัน แล้วผู้จัดการก็มานั่งกินข้าวด้วย เธอขอให้นางเอกช่วยทำงานตอนเย็นกับเธอหน่อย ตกเย็นผู้จัดการก็มอบหมายให้เธอช่วยงาน แต่พอดีว่าอินเทอร์เน็ตของบริษัทใช้ไม่ได้แล้ว ผู้จัดการก็เลยชวนเธอไปทำงานต่อที่บ้าน พองานเสร็จนางเอกก็กำลังจะกลับ ก็มีเสียงโทรศัพท์ของผู้จัดการดังขึ้น เธอเห็นว่าผู้จัดการกำลังติดงานอยู่ เธอก็เลยอาสาเข้าไปในห้องหยิบโทรศัพท์มาให้ แต่แล้วเธอก็ต้องตกใจเมื่อเห็นภาพผู้จัดการกับพระเอกสนิทสนมกันถึงขั้นจูบกัน เธอแทบหมดเรี่ยวแรงจนมือไปปัดขวดน้ำหอมตกไปพร้อมกับมือถือ และเธอรู้สึกเหมือนหัวใจจะแตกสลาย แล้วผู้จัดการก็เข้ามาบอกกับนางเอกว่า ตัวเธอกับพระเอกมีความหลังและความสัมพันธ์ที่นางเอกยังไม่รู้ ความทรงจำของพวกเราอยู่ในใจ พร้อมกับเอามือมาทาบอก และเธอก็คบอยู่กับพระเอก และคิดถึงเรื่องจะแต่งงานกันด้วย นางเอกพูดอะไรไม่ออก รีบขอตัวกลับไป ซึ่งความจริงแล้ว ภาพจูบที่นางเอกเห็น มันเป็นแค่เกมในงานเลี้ยงปาร์ตี้ที่ผู้จัดการขโมยจูบจากพระเอก และพระเอกก็ยืนยันกับผู้จัดการว่า ยังไงเธอก็คือพี่สาวของเขาตลอดไป ในขณะที่นางเอกก็ไปนั่งน้ำตาตกในอยู่ที่ป้ายรถเมล์พระเอกก็โทรหาเธอ แต่เธอก็ไม่ยอมรับสาย จนวันรุ่งขึ้น นางเอกเดินเข้ามาในตึก พระเอกเรียกเธอจากด้านหลัง เธอแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน แล้วยังหนีเข้าไปคุยกับคนอื่น จนพระเอกแปลกใจว่าเธอเป็นอะไรไป พอตอนทำงาน ผู้จัดการก็ใช้นางเอก ให้ไปซื้อกาแฟให้เธอหน่อย แต่เธอก็ไม่อยากไป ก็เลยอ้างว่างานยุ่ง ผู้จัดการก็จะเอากาแฟให้ได้ บอกว่ารอได้ ให้เธอทำงานให้เสร็จก่อน นางเอกก็เลยปฏิเสธไม่ออก แล้วเธอก็เดินกลับไปที่โต๊ะ ผ่านโต๊ะของพระเอกพอดี เขายิ้มให้ แต่เธอก็ไม่สนใจ ทำให้พระเอกงงอีกรอบว่าเธอเป็นอะไรไปตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้ว หลังจากนั้นพระเอกก็อุตส่าห์ไปซื้อกาแฟมาให้ทุกคน เพื่อนางเอกจะได้ไม่ต้องไปซื้อให้กับผู้จัดการ แต่นางเอกกลับคิดว่าพระเอกกำลังเอาอกเอาใจผู้จัดการอยู่ เธอก็เลยลุกหนีออกไป จนตอนค่ำหัวหน้าชวนทุกคนไปกินมื้อเย็นกัน นางเอกก็กำลังมองผู้จัดการกับพระเอกที่ดูสนิทสนม ดูแลเอาใจใส่ จนคนบนโต๊ะก็สงสัยว่าพวกเขาคบกันอยู่หรือเปล่า และผู้จัดการก็ตั้งใจให้ทุกคนเข้าใจกันแบบนั้น พระเอกก็พยายามปฏิเสธ แบบไว้หน้าผู้จัดการ แต่ก็ยังไม่มีใครเชื่อเขา นางเอกก็เริ่มเครียด กระดกโซจูแก้กุ้มไปหลายแก้ว และทุกคนบนโต๊ะก็แซวพระเอกกันไม่หยุด นางเอกก็เลยขอตัวออกมานอกร้าน และนึกถึงเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ว่าพวกเขากำลังคบกันอยู่ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงพระเอกต่อว่าผู้จัดการว่าเขาชัดเจนแล้วว่าคิดกับเธอเป็นแค่พี่สาว ผู้จัดการก็ถามว่าเพราะนางเอกงั้นเหรอ เขาก็ยอมรับ ผู้จัดการก็ว่านางเอกไม่เหมาะสมกับพระเอกเลยสักนิด ถึงจะคบกันไป แต่ก็คบกันได้ไม่นานหรอก พระเอกก็บอกว่ายังไงเขาก็จะลองคบกับนางเอกดู และขอให้ผู้จัดการหยุดทำแบบนี้ได้แล้ว และไม่อยากทำให้นางเอกต้องร้องไห้ คนที่เขาชอบก็คือนางเอก ตอนนี้นางเอกได้รู้ความในใจของพระเอกแล้ว ถึงกลับน้ำตาคลอ หลังจากงานเลี้ยงเลิก ผู้จัดการยังควงแขนพระเอกทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เขาเริ่มเสียงแข็ง เพราะว่าแคร์ความรู้สึกของนางเอก และนางเอกก็ขอตัวขึ้นรถแท็กซี่กลับไป จนพระเอกนั่งแท็กซี่ตาม แล้วก็โทรชวนนางเอกไปนั่งคุยกัน เขาอธิบายเรื่องของเขากับผู้จัดการ และขอให้นางเอกทำเป็นหูทวนลม ถ้าได้ยินเรื่องอะไรที่ออฟฟิศ นางเอกเขาบอกว่าเธอเข้าใจแล้ว แต่ผู้จัดการเป็นเจ้านายของเธอ เขาบอกว่าเรื่องนี้เขาจะเป็นคนจัดการเอง จะไม่ทำให้เธอต้องลำบากใจอีก เธอโอเคใช่ไหม เธอก็พยักหน้าตอบรับเขาไป แล้วเขาก็ให้เธอดื่มชาคาโมไมล์เพื่อจะช่วยเธอรู้สึกสบายใจมากขึ้น และขอโทษที่ทำให้เธอต้องลำบากใจ เธอมองพระเอกด้วยความรู้สึกว่าเขานั้นจริงใจกับเธอ แล้วเขาก็ชวนเธอไปเดทอาทิตย์นี้กันอีก พอนางเอกกลับมาที่บ้าน เธอก็บ่นกับเพื่อนว่ายังไม่เคยได้ยินคำว่าชอบจากปากของพระเอกเลย เพื่อนก็บอกว่าถ้าเขาชอบเธอจริงๆ ยังไงเขาก็ต้องพูดแน่นอน จนวันหยุดมาถึง พวกเขาไปเดทกัน ไปดูดอกไม้ ถ่ายรูป จนตอนค่ำระหว่างสั่งอาหาร นางเอกก็เห็นแฟนเก่า เธอมีอาการประหม่าขึ้นมาทันที พระเอกก็เลยชวนเธอไปที่อื่นแทน พอขึ้นรถก็ดูแลเธออย่างดี เอื้อมไปดึงเข็มขัดมาคาดให้เธอด้วย แล้วก็ชวนเธอไปกินสปาเกตตี้ฝีมือของเขาที่บ้าน เธอก็กังวลเรื่องที่เขาชวนไปบ้าน แต่เธอก็ไม่ปฏิเสธ แล้วพระเอกก็ลงมือทำอาหารอย่างมีความสุข ส่วนนางเอกก็จัดดอกไม้นั่งรอเขาแบบเพลินๆ พระเอกก็เอากล้องมาถ่ายรูปเธอเอาไว้ แล้วก็เอามาให้เธอดู บอกว่าเธอถ่ายรูปแล้วสวยมากๆ แล้วเธอก็บอกว่าดอกไม้มันทำให้ห้องนี้ดูสดใสขึ้นมาก เขาก็นึกขึ้นได้ว่าลืมซื้อดอกไม้ให้กับเธอบ้าง เธอก็บอกว่าครั้งหน้าก็ได้ แล้วก็รู้สึกเขินๆ ก็เลยเอาผมมาทัดหูเอาไว้ เขาได้มองใบหน้าเธอจากด้านข้างแบบชัดๆ และสัมผัสผมของเธออย่างอ่อนโยน มันทำให้เขารู้สึกอยากจะใกล้ชิดไปมากกว่านี้ ก็เลยโน้มตัวไปจูบนางเอก และเธอก็กำมือเอาไว้จนแน่น แต่กลับนึกถึงตอนที่เธอโดนแฟนเก่าทิ้ง และคิดว่านี่จะเป็นเหมือนรักครั้งแรกไหม ที่สุดท้ายแล้ว เขาก็จะจากเธอไป รอยจูบนี้จะทิ้งเป็นรอยแผลไว้ให้เธอใช่ไหม เธอเลยนึกถึงเรื่องราวต่างๆ นานา ตกลงเขาจริงใจใช่ไหม แต่เขาก็ไม่เคยบอกชอบเธอเลย ระหว่างนั้นเอง พระเอกก็ค่อยๆ เอนตัวเธอลงบนโซฟาไปพร้อมกัน แต่แล้วนางเอกก็หลั่งน้ำตาออกมา จนพระเอกรู้สึกตกใจ ถอนจูบจากปากเธอ เธอร้องไห้ปาดน้ำตา จนเขาขอโทษที่ทำให้เธอต้องตกใจ เธอก็ถามว่าที่ทำแบบนี้เพราะว่าชอบเธอใช่ไหม เขากลับนิ่งเงียบไม่ตอบอะไรแต่ถามว่าคิดว่าเขามาหลอกลวงเธอเหรอเธอก็ยังถามเขาต่อว่าชอบเธอใช่ไหมชอบตอนไหนทำไมถึงชอบเธอพระเอกก็เริ่มโมโหถามว่าจะต้องให้บอกรายละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอเธอเป็นเด็กหรือยังไงกันโง่หรือเปล่านางเอกก็บอกว่าตัวเองกำลังกลายเป็นคนโง่เพราะว่าชอบเขามากแม้จะต้องเจ็บปวดก็ไม่เป็นไรแม้คนอื่นจะคิดว่าเขากำลังคบกับผู้จัดการอยู่เธอก็ยังไม่เป็นอะไรแต่อย่างน้อยเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันเธอก็อยากจะรู้ความรู้สึกของเขาหลังจากเธอชอบเขาอยู่ฝ่ายเดียวเราคงไม่จบกันแบบนี้หรอกใช่ไหมเธอกลัวเธอร้องไห้ออกมาอีกแล้วพระเอกก็เหมือนจะสับสนจากนั้นนางเอกก็นั่งรถเมล์กลับบ้านคิดแค่ว่าทำไมเขาไม่เคยบอกชอบเธอเลยพระเอกก็นั่งครุ่นคิดถึงคำพูดของนางเอกแล้วก็บอกกับตัวเองว่าต้องชอบนางเอกสิไม่งั้นจะจูบเธอทำไมแต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าตัวเขาทำอะไรผิดนางเอกถึงร้องไห้ขนาดนั้นวันรุ่งขึ้นนางเอกจะส่งข้อความหาพระเอกว่าขอโทษอยากจะถามอะไรเขาหน่อยว่านี่เราได้เลิกกันไปแล้วเหรอเธอคิดว่าจะส่งดีไหมหรือว่ายังไงดีก็เลยลบไปลบมาพระเอกกำลังจะกลับบ้านเธอก็ลุกดูเขาและกดส่งข้อความไปหาเขาแบบไม่รู้ตัวเขาเปิดข้อความของเธอดูเธอพิมพ์มาว่าเราเลิกกันเถอะนางเอกก็ยิ้มให้กับเขาแต่เขากลับบึ้งตึงแล้วก็กลับบ้านไปทันทีเธองงว่าเขาเป็นอะไรพอกลับบ้านมาเขายังเปิดข้อความของนางเอกดูแล้วเหวี่ยงโทรศัพท์ทิ้งไปที่โซฟาขณะที่นางเอกก็ไม่ได้สนใจเปิดข้อความของตัวเองดูเลยพอเปิดขึ้นมาดูก็เลยเพิ่งรู้ว่างานเข้าซะแล้วเธอรีบออกไปหาพระเอกขณะที่เขากำลังลบรูปของนางเอกอยู่ที่ห้องนางเอกก็วิ่งสับขาไปแบบไม่คิดชีวิตเพื่อไปหาแท็กซี่นั่งไปหาเขาขณะนั้นพระเอกก็ได้ยินเสียงกริ่งพอไปเปิดประตูดูก็เจอกับผู้จัดการที่เมาและโซเซเข้ามาหาเขาในห้องแล้วก็บอกว่าเธอทุกข์ทรมานใจมากและจะจูบพระเอกแต่เขาก็เมินหน้าหนีจากนั้นเขาก็ไปทำเครื่องดื่มแก้เมาให้กับผู้จัดการระหว่างนั้นผู้จัดการก็เห็นว่ามีข้อความเข้ามาในมือถือของพระเอกเธอหยิบดูซึ่งนางเอกก็ส่งมาว่าเธอขอโทษเข้าใจแล้วว่าการถูกรักหรือว่ารักใครสักคนมันเป็นเรื่องยากขนาดไหนพอพระเอกเอาน้ำมาให้ผู้จัดการแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เธอทำดูไม่เป็นตัวของตัวเองเลยเธอบอกว่าเธอคงรักใครไม่ได้อีกแล้วตอนนี้หัวใจของเธอกำลังแตกสลายและอายุก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆเธอกลัวพระเอกก็ปลอบใจว่ายังไงเธอก็ต้องได้เจอคนดีๆแน่ๆเธอหันมาถามว่านางเอกเป็นคนดีสำหรับเขาไหมเขาก็บอกว่านางเอกเป็นคนดีแต่เขากำลังสงสัยตัวเองว่าตัวเขาดีพอสำหรับนางเอกแล้วหรือยังคำตอบนี้มันทำให้ผู้จัดการรู้ว่าเธอหมดหวังจากเขาแล้วแล้วเธอก็บอกกับพระเอกว่าเลิกสิ้นหวังได้แล้วและขอตัวกลับเขาก็เลยจะไปส่งผู้จัดการและเห็นนางเอกที่กำลังมาหาเขาต่างคนต่างมองหน้ากันผู้จัดการก็ขอไปคุยกับนางเอกแบบส่วนตัวเธอก็บอกว่าทำไมต้องคิดมากด้วยแค่รักให้มากกว่าเดิมใช่ว่าพวกเธอจะไม่ได้รักกันสักหน่อยแล้วเธอก็กลับไปแต่โดยดี จากนั้นเธอก็บอกกับพระเอกว่าเธอกลัวทุกอย่างมันไม่ได้หายไปเหมือนความฝันใช่ไหมเรายังไม่ทันได้เริ่มกันเลยคงไม่จบแบบนี้ใช่ไหมพระเอกก็ถามว่าใครเป็นคนบอกว่าเราเลิกกันเขาไม่เคยคิดจะเลิกกับเธอสักหน่อยและไม่เข้าใจว่าวันก่อนที่จูบกันทำไมเธอถึงโกรธเขานางเอกก็บอกว่าเพราะว่าเขาไม่เคยบอกชอบกับเธอเลยเธออยากได้ยินคำนั้นต้องให้รออีกนานแค่ไหนเธอชอบเขาชอบมากกว่าเดิมเสียอีกจนรอเขาพูดไม่ไหวแล้วขอถามเลยละกันว่าชอบเธอจริงๆเหรอเขาก็ไม่ตอบแต่เดินไปปาดน้ำตาที่ใบหน้าของเธอแล้วก็บอกว่าเธอนี่มันโง่จริงๆวันก่อนที่เคยถามเขาว่าชอบอะไรในตัวเธอเขาก็เฝ้าถามตัวเองมาตลอดว่าทำไมถึงชอบเธอหรือเป็นเพราะว่าเธอชอบเขางั้นเหรอมีเหตุผลตั้งมากมายบอกได้คำเดียวว่าเขาชอบเธอแบบไม่มีเหตุผลแล้วเขาก็บอกชอบเธออย่างเป็นทางการครั้งแรกนางเอกก็มองหน้าเขาแล้วก็ร้องไห้ออกมาอีกครั้งเขาสวมกอดเธอและขอโทษที่รู้ตัวช้าไปหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ตกเป็นของกันและกันและตื่นมาในตอนเช้าที่สดใสสวมกอดกันบนเตียงด้วยความรักหลังจากนั้นนางเอกก็ไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือเรื่องจริงคนที่เธอชอบเขาก็ชอบเธอด้วยมันเป็นดั่งปาฏิหาริย์หลังจากนั้นพระเอกก็แสดงความรักต่อเธอตลอดทั้งจูบเธอด้วยความอ่อนโยนทั้งจับมือทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้กันไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามจนวันหนึ่งนางเอกคุยแชทกับพระเอกเขาบอกว่าใกล้จะถึงวันเกิดของเธอแล้วแต่อยู่ฉลองด้วยไม่ได้ก็เลยจะให้ของขวัญล่วงหน้ากับเธอก่อนงั้นเป็นวันพรุ่งนี้ละกันเราไปที่แรกที่เราได้พบกันต้องไปให้ได้นะนางเอกก็ย้อนถามว่าที่แรกที่เราพบกันอย่างนั้นเหรอพระเอกถามว่าเธอลืมไปแล้วหรือยังไงนางเอกก็ว่าไม่ลืมยังไงเธอก็จำได้เสมอเขาถามว่าคิดถึงเขาใช่ไหมเธอก็บอกว่าคิดถึงมากๆและจิกเท้าด้วยความเขินอายอย่างหนักและเธอก็มีความสุขกับรักครั้งนี้มากๆวันต่อมาเธอก็ไปปรึกษาเพื่อนว่าเจอพระเอกครั้งแรกที่ไหนเพื่อนก็บอกว่าก็ที่ร้านรองเท้าไม่ใช่เหรือไงนางเอกก็บอกว่าแล้วเขาจะจำได้ยังไงล่ะเธอไม่เคยพูดเรื่องนี้เขาฟังเลยสักครั้งเย็นวันนั้นเธอก็ตัดสินใจไปที่ร้านรองเท้าที่ได้เจอกับเขาครั้งแรกเมื่อปีก่อนมันถูกปิดมืดสนิทแต่ก็มีดอกไม้วางอยู่ที่หน้าร้านเธอก็เลยเปิดประตูเข้าไปดูแล้วเธอก็พบกับแกลเลอรี่ภาพถ่ายเล็กๆที่มีแต่ภาพของเธอทั้งหมดพระเอกลงมือทำด้วยตัวเองเพื่อสุขสันต์วันเกิดให้กับเธอเธอยิ้มอย่างมีความสุขแล้วเขาก็เอารองเท้าของเขาและของเธอคนละข้างที่มันมีแต่ละความทรงจำมาจัดโชว์ไว้คู่กันแล้วพระเอกก็ออกมาหาเธอด้วยสีหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความรักแล้วก็บอกว่ามีรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่เขาจำไม่เคยลืมก็คือคู่ที่เขาโดนตีจนหงายเงิบไป แล้วเขาก็เอารองเท้าคู่ใหม่มาให้กับเธอ แล้วก็บอกว่าแม้ในโลกนี้มีรองเท้ามากมาย แต่สำหรับเขาแล้วรองเท้าที่สวยที่สุดก็คือรองเท้าที่ก้าวเข้ามาหาตัวเขา พร้อมกับบอกว่าผมรักคุณ นางเอกยิ้มจนแก้มปริ จากนั้นเขาก็สวมรองเท้าคู่ใหม่ให้กับนางเอก ที่ตกหลุมรักเขา เขาก็ตกหลุมรักเธอเช่นกัน แม้ว่าเธอจะเข้าใจผิดว่าเขาเป็นพนักงานร้านขายรองเท้าก็ตาม แต่เขาคิดว่านั่นเป็นโชคชะตาที่น่าเหลือเชื่อเหลือเกิน เขายังถ่ายรูปเธอเก็บเอาไว้ด้วย แล้วใครจะไปรู้ว่าการพบเจอกันครั้งนั้นอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็ได้ วันนั้นเขาเต็มใจสวมรองเท้าให้กับเธอ และตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบ หัวใจของเขาที่ไม่เคยเชื่อในความรัก ถ้าไม่ได้เจอเธอในวันนั้น หัวใจของเขาก็คงเย็นชาเหมือนกับน้ำแข็งไปแล้ว และเป็นเพราะนางเอกที่แสนงุ่มงาม และความรักอันบริสุทธิ์ของเธอทำให้เขาเชื่อในความรักอีกครั้ง เขาขอบคุณนางเอก แล้วทั้งคู่ก็กอดกันด้วยความรักกันอย่างแท้จริง จากนั้นพวกเขาก็เดินออกจากร้าน เดินเคียงข้างกันไป และกอดจูบกัน แสดงความรักกันอย่างซาบซึ้ง และการที่ได้รักและถูกรัก ช่วงเวลามหัศจรรย์เหล่านี้ ได้ทำให้พวกเขาได้พบกัน แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงอย่างมีความสุขสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ